นี่ ตัวที่หนึ่ง
ตัวใหญ่ได๋เนาะ
แม่น ตัวที่สอง ตัวที่สาม
นี่ดิ สี่
สี่ ว้าย บักอ้วนนึง แม่นบ่ โอเค
ที่บ่าวเคนเห็นนะ
แม่นอยู่นะ เออ
ห้า
ห้า แม่นหยังเหรอ
หอย
หอยเน่าอะ
หอยเน่า
เป็นหอยเน่าแน่นะ จับหน่วยไหนก็เน่า จับหน่วยไหนก็เน่าอะพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเย็นๆ แดดอ่อนๆ แดดร่มลมตก บรรยากาศ ลมวอยๆ สาวติ๊กลงมาขัวหอยอยู่ทุ่งนา ไม่รู้ได้หรือไม่ได้ เคนพามาเบิ่ง โอ้โห แตงเฮา ดกขนาด โอ้ หน่วยอยู่ นี่ กี่ต้นนึง พอได้กิน ส่ำนี้ก็ นี่ ถั่วเฮาก็เริ่มออกดอกแล้ว ได้กินถั่วฝักยาวแล้ว บ่ได้ซื้อแล้ว ถั่วหมากแตงพุ้นนะ ติ๊กนั่งขัวหอยอยู่ทุ่งนา มีอยู่บ่ ได้ไหมจ๊ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
หาก็มาหว่างนึงนี่ ได้หอยหน่วยนึงกับปูตัวนึง
ฮะ
ไปปั้มอยู่กับปู เนี่ยมาเจอหอย มันเห็นเปลือกหอยคว่ำอยู่ มันตายแล้วบ่าวเคนเนี่ยดิ เห็นไหม นี่ดิ มันตาย มันเปิดปากหมดเลย
มันฮ้อน
เออ นี่ นี่แถวนี้
นู่น
จ้า เห็นแล้ว เห็นแล้วหน่วยนี้ค่ะ ลืมสวัสดีพี่น้องเลย <laughs> อ่ะ สวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีจ้า นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง หอยเชอรี่ นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่งเห็นฝาอยู่ หอยเชอรี่ ช่วงที่ว่า มันตอนในนาเขาความหลายเอาเนาะ
นี่
ตายหรือเป็น
เป็น
เออ หาหอยรอน้องอิ๋วพี่น้องจ๋า น้องอิ๋วว่าอยากกิน มื้ออื่นมาถึงได้กิน นี่เด้แม่นบ่ บ่เคน นี่ นี่
หอยจูบเลยฮะ แม่นบ่
แม่นบ่ มันคือหอยเชอรี่นั่นแหละ
โอ้ นั่นแหละ หอยเชอรี่นะ
มันเริ่มแข็งเลย ดี บ่เคนมีอีก
นั่นน่ะ หอยจูบ
สอง
หน่วยบักใหญ่
สาม จูบหรือ
จูบ
บอก นี่
นี่ดิ หน่วยใหญ่ดี
เออ พยายามอย่าให้มันถืกเสียม โอ้ย แกงหาน้องอิ๋วมาถึงตอนเช้าๆ อย่าได้กินเลย
น้องอิ๋ว
นี่ดิ
ป้าตุ๋ม
น้องอิ๋วกับป้าตุ๋ม
น้องฟิล์ม
กำลังเดินทางมา
กับจีจี้
กับจี
จีจี้ได้มาหาพี่เด็กแล้ว
นี่เด้ เห็นเด้ แม่นดีๆ นะ อ้วนขนาดเลยนี่ สาวติ๊กสิไปตามร่องนี่ มันสิอยู่นำร่อง
เอาไปทีละทุ่งเนาะ เอาทุ่งนี้ก่อน หรือว่าไฮ่นี้ก่อน
เอาไฮ่นี้ก่อน บ่เห็นแล้วค่อยย้าย เลาะไปตามคันนาพี่น้องบอก
มีคนได้เลาะคันนาเลย ใส่กลางทุ่งนาเลย
จุ่มนี่ตายเป็น 10 เมื่อกี้นี่
เสียดายเนาะ
เสียดายแล้ว นี่ลองนี้ นี่เห็นบ่ มีตัวตายรอแล้วค่ะ สาวติ๊กเห็นตัวตายแล้วลงเบิ่ง ต้องมีทั้งเป็นทั้งตาย นี่แม่นบ่ มันอยู่ลึกกว่านี้บ่ นี่ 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 อันนี้เห็นแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ เด้ ตอดก่อน ตอดไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งยองๆ มันเมื่อย นี่แม่นบ่นี่ บ่าวเคนนี่
ขัวหอยต้องแบบนี้แหละ
นี่นะ โอ้ย แม่หอยได้น่ะ นี่เชอรี่จ้ะ โอ้ย ต้มกับตำบักหุ่งถืกใจน้องอิ๋วแบบนี้ เมนูชอบของนาง หอยเข้าไงซ้ำแบบนี้
อากาศแบบนี้ใครอยู่ ลม
โอ้ วอยๆ เนาะ มันบ่ฮ้อน นี่ ดิ พอดีแซ่บเลย พอดีต้มงัดหัวงัดหัวเลยเด้นี่
ถ้าเจอแล้วเพิ่นก็อยู่
อยู่กันเป็น
รวมๆ กันอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่ นี่ เดี๋ยวเคน ดี
นี่จูบ
อ้วนขนาดเลยเดี๋ยวแบบนี้ค่ะ
เต็มปิ๊กอยู่
ตัวนี้หายันตายนี่
ตามร่องดินแตกนี่เนาะ
แม่น ไปตามร่องดินแตกมาเห็น นี่ แม่เกือบไหมล่ะ เกือบไหมล่ะ เกือบโดนเสียม
อยู่ลึกอยู่ไหน
ดี
อยู่ลึกอยู่ไหน
มันหลายอยู่นะ ว่าอยู่หน้าฝนน่ะ นาเฮานี่ หลาย ติ๊กสิให้เพื่อนมาไถกบหรือฟ้าวหา น้องอิ๋วมาช่วยกันหาไว้กิน ไถกบหรือย่านฝานรถไถเพิ่นถืกอะเนาะ
นี่
แตกได้มันตายแบบนั้น
ไถกบฟางไว้ให้เป็นปุ๋ย
ดินนี่พี่น้องเอ้ย แข็งนะ เนี่ย ร่องนำบ่าวเคนไปนี่แหละ มีเบิดแหละ แต่ว่ามีขี้มีหากเท่านั้นแหละ เปิดไปมันแบบนี้ มีจังหวะของมันอยู่ดอก มันอยู่
ลึกๆ แบบนี้ อู้ เปิดได้เจ้
อันนี้
หน่วยบ้าไง
ไง
นั่นน่ะ
เบิ่งเซิงใส่เลย เปิดไปแบบนี้แหละ
นั่นมันก็ได้ เปิดไปในฟาง
ยังมีชีวิตอยู่ไหมโอ้
ชอบลม
ยังมีอยู่ ยังไม่ตายนี่ มันจะอยู่ในหลุมแบบนี้นี่
มันอยู่หลุมๆ ที่ลุ่มๆ
แบบนี้ หินน่ะ
นี่ โอ้ย ตายแล้ว
ตายแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ขนาดเพิ่งแห้งไปหว่างนึงนี่ได้น้ำนี่นะ ตาย
รอไม่ไหว ตายดีกว่า ตัวเป็นตัวตายคือว่าแหละ
ลึกกว่านี้ดิ
ตัวตายก็ตาย
เผื่อมันอยู่ลึก อยู่มาแล้วค่อย
นั่นๆๆ เป็นหรือตาย
เป็นจ้า
ดี
อันนี้เอาไปต้ม หอยจูบเอาไปแกง แม่นว่าแต่น้ำบน
เนาะ
เออ แต่นี่นี่
ตายไหมพี่น้อง
นี่ดิ
หลายขนาดเลย นี่ดิ
ตายไปเลย
ตัวใหญ่
พี่น้องแถวนี้เลยนี่นะ บ่าวเคน นี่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  นี่จะปุ่งจึงเป่งอยู่นี่ นี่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 
ยังดินี่สาวติ๊ก
มันยังบ่
ยังมีฝาอยู่นี่
บ่
นี่ดิ
เออ ยังบ่ตายเลย เออ ยังบ่ตาย
นี่
สาวติ๊กก็เจอตัวนี้ นี่ดิ
อ๋อ พี่น้อง ก็อีเล่อยู่
ตายบ่
ตายแล้วแบบนี้ นี่
สาวติ๊กได้อีกแล้ว ไปของเด้อ โอ้ ขอบของก็แสดงว่าขึ้นมาหานำ
บลุ
มีกะปู
มันเปิดแล้ว มันมีข่อย
อ่ะ มีข่อย แถวๆนี้แหละ มีค่ะ อยู่กับป้าตุ๋มเอาเห็ดมาหาเฮา
โอ้ เจอแล้ว นั่งก่อน
<laughs> เฮาละหาหอยรอ แกงค่ะ ป๊าด หน่วยบักใหญ่
อ๋อ หน่วยนี้แฮงใหญ่
อ๋อ อีพ่ออีแม่หอยจูบ
ใหญ่อีหลายอ่ะ ใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลี มื้ออื่นมาน้องอิ๋วก็อยากลงระเบิดนี่ ลงขัวนำเลย
โอ้ มันเป็นจุ่มเลย มันยังบ่ตาย
จุ่มเลยบ่ เอากล้องมาถ่ายใกล้ๆหน่อย
นี่ดิ
เอาอันนี้บ่ อะไรนะ กระบ่วงบ่
นี่แหละ
ค่อยๆเด้อ เดี๋ยวจะซับมัน โอ้ ตอนแม่ระดามาเฮาบ่ได้พาลงไฮ่นี่เนาะ ไปมุมพุ้นบ่ มันแดดฮ้อนนะมื้อเนาะ
ฮ้อน
หลายขนาดเลยไฮ่นี่ สาวติ๊กก็เจอเลยนี่
สี่โตมุมนี่
นี่ดิ ป๊าด ผู้ บ่ค่อยเห็นนะพี่น้องกล้อง แต่ว่าผู้หน่วยบักใหญ่เลย
ใช่
หน่วยนี่ก็ผู้ใหญ่เลย
หน้าหอยยังว่าอยู่ ตอนนั้นเขาก็
ป๊าด ปล่อย บ่าวเคน กองเอเล่อยู่นี่
อื
สามเราเห็นตอนนี้
เอากล้อง
นี่ดิ
ใกล้บ่
นี่ดิ นี่ดิ ป๊าด เป็นแผ่นอยู่ เอากล้องมาใกล้ๆ บ่าวเคน ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ แผ่นอยู่บ่อนสาวติ๊กนั่งนี่
มันน่ะ อยากคุยคือกันเฮ้
บ่าวเคนก็บ่อยากเป็นตากล้อง
<laughs> มาเบิ่งกันครับ นี่
นี่จ้ะ พูนน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะมีมากกว่าสี่นะ แถวๆ นี้
เห็นเปลือกอยู่นี่
ดิ
ตัวนึง
นี่ ตัวที่หนึ่ง
ตัวใหญ่ได๋เนาะ
แม่น ตัวที่สอง ตัวที่สาม
นี่เด้ สี่
สี่ ว้าย บักอ้วนนึง แม่นบ่ โอเค
ที่บ่เห็น เห็นนะ
แม่นอีหลีนะ เออ
ห้า
ห้า
อยู่เป็นจุ่มแบบนี้แหละ ตัวอ้วน
ๆ เป็นฝาแล้ว เป็นฝาแล้ว
นี่
เป็นหรือตาย ยังเป็นอยู่ หก ตัวนี้เด้
ตาย โอ้ย ตายแล้ว ตาย
ตัวนี้เด้ ตายแล้ว เดี๋ยวมันอยู่ลึกกว่านี้ สอง เป็นหรือตายบ่รู้ ตายแบบนี้เนาะ บ่คิดเนาะ
แม่น ดี
เกือบ <laughs> ถึงหน่อยนึงเลย นี่ นี่ สดขึ้นมาพี่ดู ตายเนาะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หอยเชอรี่
นั่งขัวไปแล้วมาทุ่งนาหันได้หลายเลยนี่
ค่อยแซะไปนี่เขาเจอตรงที่เพิ่นหลายๆ มันสิอยู่เป็นหมู่เลยล่ะ
ลงมือแล้วให้ ขัวหอย
เข้าไง
หรือว่าขุดหอย
แม่นบ่นี่ คิดว่าแม่นบ่ นี่
แม่นนะ นู่นๆ น่าจะแม่น ป้าเต็มกำมือแล้ว
เอาไปของ ดิ
ตาย
ตายแล้วคุณน่ะ เป็นแผ่นอยู่นี่ มันสิเป็นสิตายเท่านั้นแหละ
โอเค ก็ลงมุมเดียวนึงเมื่อกี้ตรงนี้ ได้ตั้งหลาย
เห็นละ เห็นจุ่มละ มีปะปลายเด้อแบบนี้ ยังบ่ถืกบ่องเพิ่น
หาเรื่อยๆ ขัวไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ
นี่เด้ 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 เกือบซับบ่
บ่เห็น
อะ ไป บ่เห็น มันมาซอยกันนี่ นี่เด้ นี่เด้
วัดมาเนาะ บางเทื่อเนาะ
นี่เด้
แล้วเฮาบ่เห็น
อ้วนเลยเนาะ
อ้วน เก่งแท้ขนาดนั้น
มันอยู่ใต้ตอเฟืองบ่เห็นเลย
ค่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ
เจออีกสองหน่วย
หน่วยใหญ่ แต่ออนซอน
เบิ่งแม่ เต็มปิ๊กเลยเด้นี่แบบนี้ค่ะ
อ้วน
หน่วยหอย อ้วนตุปุตุปิอยู่
ไกลไปเชิญวางที่บ่าวเคนขุดเลย มันหลาย
บ่าวเคนก็อยากหาคือกัน ถ่ายให้ก่อนว่ะ นี่ดิ
มันหลายเด้
เต็มนึงเลยมุมนี่สติ๊กว่า ไปเด้อ นี่ดิ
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 เป็นไง
เป็นไวไวๆ นะ เอาบ่ทางนี้ ดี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  ดี อ้วนขนาดเลย ผูก มุมเดียว อ่ะ เอาไปใส่ข้อง เอามาของก็ได้ ขนาดเลย
แป๊บเดียวนึง เอา หลายเลย
มาช่วยกันขัวบัดนี้ นี่ เห็นปาดนี่ดิ แม่นบ่นี่ หลังหอยบ่นี่ บ่แม่น
หมากไอ้นั่น
หมากไอ้หยังนะ
หมากแต้
หมากแต้ ตายบางหน่วยก็เนาะ นี่ เดี๋ยว แต่ฝานี่ดิ
ได้ ได้
แม่นหยังเหรอ
หอย
หอยเน่าอะ
หอยเน่า
เป็นหอยเน่าแน่นะ จับหน่วยไหนก็เน่า จับหน่วยไหนก็เน่าอะพี่น้อง กินเฮาก็นั่นแหละ ใกล้แน่ ใกล้แน่ แล้วแต่จังหวะมัน ปลาก็เลี้ยงไว้ กุ้งก็เลี้ยงไว้ หอยก็ส่ำเลี้ยงแหละ นาเจ้าของเนาะ บ่เห็น
นี่ลงตัวก็ปล่อยไว้อยู่นี่
เออ เวลาไปกุ้งแหแซ่มองทางอื่นติดมานำมาปล่อย เอาไปงมมาปล่อยเป็นกะมังบ่ได้เนาะ หน่วยน้อยๆ พี่น้องเห็นอยู่ในคลิป ให้แรกบ่ บ่เคน เฮามาปล่อยนี่ แต่มันก็ไปทั่วคือเก่า
มันก็สิไปทั่วเลยนะ บ่เคนก็บ่จักคือกัน ปล่อยไปเรื่อย
จับหยังทั่วทั่วอีก หินเนอะ หอยนี่แหละ
นี่
ว้าว สามหน่วยติดก้อนกันอยู่ นี่ หนึ่ง เดี๋ยวฟัน สอง สาม นี่ สติ๊กได้สามหน่วย จุ่มเดียวนี่ สี่ ตอนช่วยดู ก็ย้ายมุมพี่น้อง มามุมนี้บัดนี้ แคมคะน้า
มีอยู่เด้อ จูบ
พี่เด้อ สาวติ๊กอยู่ข้างหลังบ่าวเคนพี่เด้อ อยู่ใกล้กันหลายด้ามเสียม
จูบ
ป๊าด มันอยู่ลึกขนาดเลยบ่าวเคน มันบักใหญ่ไหม บ่าวเคน เอาไปดู
มันก็ได้ตั้งหลาย นี่ดิ เอ๊ะ เนาะ เชอรี่ ผ่าหอยเชอรี่ มาจุกเหมือนอยู่นี่
นานๆ เจอ แต่ว่าหักแต่ละหน่วยนะคะ
สะใจปะ
สะใจเลย จูบ
มันอยู่แยกกันนะ เจอจุ่มหอยเชอรี่กับหอยเชอรี่
เจอจุ่มหอย
หอยจูบมัน
ก็มีแต่หอยจูบ
อ๋อ ตายแล้ว กินให้แคบเลย เปลือกบ่ จูบ
ป๊าด หอยจูบมุมนี้พี่น้องเอ้ย นี่ อ้างจักหน่อยก่อนน่ะ เบิ่งหน่วย ใหญ่อีหลีเด้ โอ้ โอ้ ครึ่งข่องแล้ว สู้บ่เคน ถามว่าพอแกงนะบ่ พอแล้ว แต่ยังจะหาต่อ
นั่งอยู่นี่แหละ บักใหญ่อีหลีได้ สาวติ๊ก หอยจูบนี่
นี่ยัง มาเจอ
พากันเลาะหามาเรื่อยๆ ได้หลายเติบ
โอ้ เกือบเต็มข่อง
นี่ดิ
เดี๋ยวมาเจอมุมนี้ สาวติ๊กสินั่งตอดอีกจักหน่อยก่อน นี่ เปิดจากใต้ฟางก็เจอหั่นดิๆ
มันจะหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ๆ ดิ สองข้างล่างอีก ดิ ค่อยขัวเบิ่ง
หอยเชอรี่ หอยจูบ
จักหน่อยหอยเชอรี่อยู่ สาวติ๊กสิขัวไปเรื่อยๆ เด้อ เดี๋ยวบ่าวเคนจะขึ้นไปพวกเตรียมอาหารหมาแมวน้องเป็ด รดน้ำต้นไม้
สมุนเฮาเต็มอยู่
นี่เด้
รอกินข้าวกินน้ำอยู่
ได้หลายแล้วแหละ อันนี้ก็สิขัวอีกจักหน่อยก็สิขึ้นคือกันแล้วจ้ะ นี่ได้เมนูรอน้องอิ๋วมื้ออื่นละ
เด้
น้องอิ๋วสั่งอีกอย่างคือจะกินข้าวปุ้นซาวซื้อรอ
บ่ยากดอกอันนะฮะ
เนาะ
บ่ยาก เพิ่นบีบถ่าอยู่แล้ว
แม่น อันนี้เฮาบ่หั่นบ่หา
อันนี้เฮาต้องออกมาหา
บ่าวเคนลาพี่น้องเลยเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า